หลังจากที่คณะกรรมการการบินไทยนะครับมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็โยกย้ายผู้บริหารในตำแหน่งสำคัญระดับรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่นะครับตอนนี้คุณสรจักรเกษมสุวรรณกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนหรือว่าดีๆนะครับแล้วก็คุณโชคชัยปัญญายงนะครับรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่อาวุโสสายการพาณิชย์นะครับก็ออกมาเปิดเผยถึงกลยุทธ์นะครับในการที่จะสร้างรายได้และกำไรให้กับการบินไทยกลับคืนมานะครับในช่วงปี 2556 ครับหลังจากที่ไตรมาส 2 นั้นการบินไทยนั้นจะประสบปัญหาขาดทุนค่อนข้างมากครับ โดยทั้งคุณสรจักรเกษมสุวรรณนะครับกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนแล้วก็คุณโชคชัยปัญญายงครับรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่อาวุโสสายการพาณิชย์ก็เปิดเผยนะครับหลังจากที่มีการปรับยกย้ายนะครับตำแหน่งผู้บริหารสำคัญถึง3คนนะครับโดยคุณโชคชัยก็ระบุนะครับว่าการรับตำแหน่งรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่อาวุโสสายการพาณิชย์นะครับถือว่ามีความท้าทายเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าสถานการณ์ของการบินไทยในขณะนี้มีการแข่งขันที่รุนแรงในธุรกิจการบินนะครับขณะที่ภาวะเศรษฐกิจนั้นก็ยังไม่เป็นไป ที่จะมีการฟื้นตัวโดยเฉพาะในกลุ่มยุโรปนะครับดังนั้นการบินไทยนั้นจึงจะมีการปรับกลยุทธ์แล้วก็เป้าหมายใหม่นะครับโดยคุณโชคชัยก็ระบุนะครับว่าภายใน1สัปดาห์จะมีความชัดเจนในเรื่องของแผนนะครับแล้วก็เดือนสิงหาคมนี้น่าจะสามารถปฏิบัติตามแผนได้นะครับแต่ว่าเบื้องต้นที่สามารถเปิดเผยได้ในขณะนี้นะครับนั่นก็คือการเพิ่มเส้นทางบินใหม่นะครับทั้งในส่วนของการบินไทยและไทยสมายนะครับโดยเฉพาะในประเทศจีนและญี่ปุ่นนะครับหลังจากที่ประเทศญี่ปุ่นนั้นมีการยกเลิกวีซ่าสำหรับคนไทยที่จะเดินทางตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับโดยในญี่ปุ่นนั้นนะครับการบินไทยจะมีการเปิดเส้นทางที่เมืองเซนไดและเมืองฮิโรชิมานะครับขณะที่ในประเทศจีนก็จะเปิดที่เมืองฉงชิงและเมืองฉางชานะครับซึ่งเป็นส่วนของไทยสมายซึ่งจะเริ่มในฤดู winter ก็คือเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับนอกเหนือจากการเปิดเส้นทางบินใหม่แล้วนะครับการบินไทยจะมีการปรับปรุงนะครับในส่วนของเที่ยวบินต่างๆนะครับแล้วก็การใช้เครื่องบินนะครับให้มีความเหมาะสมด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับการบินไทยเองก็จะพิจารณานะครับในเรื่องของการเพิ่มนะครับอัตราการบรรทุกผู้โดยสารหรือ Cabin Factor นะครับในเส้นทางต่างๆที่มีศักยภาพด้วยนะครับผมก็ลองไปฟังเสียงของคุณโชคชัยปัญญายงถึงการปรับกลยุทธ์ในครั้งนี้ครับ
แนวโน้มไตรมาส2นะฮะไตรมาส2ทุกคนทราบดีว่าเป็น low season ใช่ไหมครับ seasonality ของประเทศไทย ในการท่องเที่ยว tourist seasonality เพราะฉะนั้นใน low season เนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึง May เนี่ย outstanding low ของทุกปีนะครับตลอดมา 53 ปี ก็ไม่ต่างกันมากนะฮะแต่ low มากๆนะครับทุกปีเนี่ยก็คือมีผลประกอบการเนี่ยที่ต่ำมากๆอยู่แล้วในทุกปีนะฮะเหมือนกันหมดปีนี้ก็เช่นกัน โปรไฟล์ ในจำนวนของผู้โดยสารนี่ใกล้เคียงนะครับจำนวนผู้โดยสารใกล้เคียงครับ 5-6 เดือนที่จะถึงเนี่ยนะฮะก็เป็นอีกศักราชหนึ่งนะครับก็ได้รับนโยบายท่านดีๆด้วยนะครับก็ผสมผสานกับ combine กับ การคิดในเชิงกลยุทธ์นะฮะ ก็คือ บุกนะครับคำว่าบุกเนี่ยก็คือบุกการให้บริการนะครับบุกในเรื่องของทำไงที่จะเสิร์ฟผู้โดยสารเนี่ยให้มากที่สุด แล้วก็สุดท้ายแน่นอนนะครับก็คือผลตอบแทนทางธุรกิจนะครับที่อย่างเป็นรูปธรรม
ครับนอกเหนือจากการปรับกลยุทธ์อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับการบินไทยเองนั้นก็ยอมรับนะครับว่าจะมีการปรับสัดส่วนในเรื่องของรายได้ด้วยครับจากเดิมนั้นสัดส่วนรายได้ของการบินไทยนั้นจะมาจากทวีปยุโรปแล้วก็เอเชียเท่ากันนะครับที่ 45% แล้วก็มาจากในประเทศหรือว่า domestic 10% ก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับโดยจะเน้นที่กลุ่มยุโรปนะครับอยู่ที่ 40% แล้วก็จะเพิ่มนะครับในส่วนของเอเชียหรือว่าในภูมิภาคนี้ 50% แล้วก็ domestic ก็อยู่ที่ 10% ด้วยกันนะครับขณะที่คุณโชคชัยก็ระบุนะครับว่าปัจจุบันนั้นธุรกิจการบินของการบินไทยนั้นถือว่ามีสายการบินที่ครอบคลุมนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งการบินไทยซึ่งอยู่ในระดับพรีเมียมนะครับไทยสมายซึ่งอยู่ในระดับพรีเมียมเช่นกันนะครับแต่ว่าเป็นลักษณะที่มีความคุ้มค่านะครับและในส่วนของนกแอร์ก็ถือว่าเป็นสายการบินที่เป็น low cost airline แต่ว่าก็ถือว่าสร้างสีสันในตลาดด้วยนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับในส่วนของอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนั้นนะครับปัจจุบันการบินไทยมีการรับเงินถึง50สกุลด้วยกันครับแต่ว่าเงินสกุลหลักๆนั้นก็มาจากทั้งในส่วนเงินบาทนะครับแล้วก็ยูโรอยู่ที่ 30% นะครับแล้วก็ในส่วนของเงินดอลลาร์สหรัฐก็ 10% แล้วก็เงินเยนก็ 20% แล้วก็เงินสกุลอื่นๆ 10% ครับซึ่งคุณโชคชัยก็ระบุนะครับว่าการที่การบินไทยนั้นมีเที่ยวบินหลักนะครับอยู่ที่ญี่ปุ่นนั้นนะครับแล้วก็ค่าเงินญี่ปุ่นค่อนข้างที่จะลดลงเป็นอย่างมากก็เป็นผลสำคัญนะครับที่ทำให้ผลการดำเนินงานในไตรมาสที่2ของการบินไทยนั้นก็จะลดลงด้วยนะครับขณะที่เรื่องของการปรับซื้อนะครับในเรื่องของการซื้อเครื่องบินนะครับหลังจากที่ปีนี้การบินไทยจะมีการรับเครื่องบินทั้งหมด17ลำด้วยกันนะครับแล้วก็กรุงเทพธุรกิจทีวีเรามีการนำเสนอแล้วนะครับว่าจะมีการปรับลดนะครับในแผนของปี 2561 ถึง 2565 นะครับจากเดิม 38 ลำเป็น 21 ลำด้วยกันนะครับในส่วนของทางผู้บริหารก็คือคุณสรจักรเกษมสุวรรณนะครับกรรมการผู้อำนวยการใหญ่การบินไทยก็ระบุนะครับว่าจะมีการปรับแผนในเรื่องของการจัดซื้อเครื่องบินนะครับแล้วก็คาดว่าจะนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้นะครับในเดือนสิงหาคมนี้ครับผม